สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะ และวันนี้ครับผมเราอยู่กับเกม Summoners War Chronicle กันอีกแล้วนั่นเองนะฮะ โดยในคลิปนี้ครับผมเราจะมาสั่งสอนเกมกันอีกแล้วนั่นเองนะฮะ โอ้โห ช่วงนี้ทุกคน patch ใหม่มา แพ็คเด้งใหม่ๆก็มานะฮะ โดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาสั่งสอนด้วย scroll Transcendent สิบสี่ ใบ เออ คือไอ้ scroll Transcendent อันเนี้ยผมได้มาจากแพ็คเด้งเว้ย จบบทแล้วน้องคีน่าผมมาเก็บเลเวลจนเลเวลหกสิบ มันก็มีแพ็คเด้ง โอ้โห เด้ง เด้งรัวๆ เด้งยับยับนะฮะ จะร้องไห้ com to us หาเงินไม่ทันเติมแล้วนะ <laughs> แล้วก็ประกอบกับกิจกรรมด้วยครับผม ช่วงนี้กิจกรรมเกมนี้นี่คือสมกับเป็นเกม Summoners War จริงๆ อีไม่เว้นของจริงนะฮะ ผมแลกได้ใบหนึ่งพอดีเลย จัดเลยละกันใบหนึ่งละกันนะครับ มาวันนี้ สิบห้า ใบถ้วน แล้วรอบนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่ไอตัว Blessing เนี่ยมันจะออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็เลยยิ่งต้องใช้ Blessing เข้าไปใหญ่ มาทุกคนไม่รอช้าเดี๋ยวเราย้ายไป Channel สิบสอง ก่อนเลยดีกว่า เรียกได้ว่าเอาเลิกเอาชัยนะฮะ โอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ยเก้าโดดไป สิบห้า สิบห้า โดดไป ยี่สิบ ให้ตายเถอะยี่สิบ ก็ได้วะ อย่างน้อยๆก็คนใน Channel สิบสองแล้ว ทุกคนว่าวันนี้ผมจะมีตัวใหม่ๆใช้ไหมแสงมงแสงมืดแต่จริงๆอ่ะสามตัวแรกมันจะเป็นตัวใน Blessing ก่อนนี่ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองดูเลยแล้วกันนะฮะเขาบอกว่าการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปิดได้ห้าดาวจะได้สามตัวนี้ตัวที่เราล็อกเอาไว้มาเดี๋ยวลองดูกันไปครับผม ต่อหน้าข้าแล้วออราเคิลมืดตัวนี้นะฮะนักพยากรณ์ความมืดแล้วก็เดี๋ยวไปต่อเลยแล้วกันนะฮะ โอเคคิเมล่านะฮะบินฉวัดเฉวียนเวียนว่ายนี่ เอาเรื่องโอเคแล้วก็ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นโพล่าเดี๋ยวผมกดข้ามเลยแล้วกันเนอะ อย่าหยุดนะศัตรูอยู่ใกล้ๆนี่เอง ผมเชื่อว่าใครก็ตามที่ยังไม่มีตัวโพล่าแสงเนี่ยน่าจะอยากเห็น dialogue นี้ใน ไอ ดี ตัวเองเนอะเพราะว่าโพล่าเนี่ยคือตัวแม่งโกงมากทุกคนใช้เองยังต้องยอมรับอะว่าเจ๊ตัวนี้แม่งโกงจริงแล้วก็ reset พรเลยตัวที่เราจะใส่ก็น่าจะเป็นตัวเดิมเลยนะครับเพราะว่าผมอยากไอปลดล็อกหนังสือด้วยตอนนี้เราสามารถเอาตัววันพันแมนเนี่ยมาใส่ไอตัว Blessing ได้แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อเลยแล้วกันนะครับอีกสามใบอีกสามใบก็น่าจะเหมือนเดิมเนอะก็คือการันตีตัวที่เราล็อกเอาไว้อ่ะมา เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ตัวใน Blessing ของเราเนี่ยใช้ไปหมดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้คือตัวที่เราไม่สามารถควบคุมได้แล้วนะฮะ โอเค แล้วก็ไอ้ลูกแก้วเขียวเนี่ยจริงๆมันสามารถ re Blessing ได้อีกรอบนะ แต่ว่าผมไม่ re แล้วกัน เพราะว่าอยากมาสุ่มมอนแบบตัวใหม่ๆเยอะๆสนุกๆกันในคลิปดีกว่าเนอะอัดคลิปทั้งที สุ่มแต่ Blessing มันจะไปสนุกอะไรใช่ไหมเดี๋ยวเก็บไว้ re เดือนอื่นก็ได้ เพราะว่าสายเติมเนี่ยไม่ต้องกลัวฮะ ผมใช้ Blessing ต่อเดือนเนี่ยครบอยู่แล้ว มาสุ่มสนุกๆลุ้นตัวใหม่ๆดีกว่า เดี๋ยวผมแถมให้ด้วยละกันสำหรับ stream นี้ไม่ใช่ stream ดิคลิป Legend สองใบสั่งสอนมันซะหน่อย เกมมันไม่ค่อยปราณีผมเท่าไหร่เลยว่ะ เรียบร้อย สั่งสอนมันซะหน่อย <laughs> มาทุกคนเก้าใบเก้าใบไม่มี Blessing ดวงล้วนๆ จริงๆ อยากได้ห้าดาวแสงมืดนะ แต่ถ้าไม่ใช่ตัวห้าดาวแสงมืดเนี่ยก็ขอตัวใช้งานไม่ก็สปีชีส์ตัวที่ใช้งานละกันมาสาม สอง หนึ่งไปครับ ความจริงนั้นอยู่ไม่ไกลโอ้ยไอตัวนี้ผมยังไม่มีคิวจะปั้นเลยนะน้องถือว่าเป็นตัวที่ดีนะถือว่าเป็นตัวที่เก่งแต่ว่าลำดับคิวที่จะปั้นยังไม่ได้มีความจำเป็นต้องปั้นในเร็วๆนี้นะฮะไปต่อเลยละกันอืมขอดีๆหน่อยครับแล้วเกม Summoners War Chronicles นี่ก็คือ collab ไม่พักนะ collab เก่าไป collab ใหม่มาจับข้าไม่ได้หรอกตัวอะไรกัน โอ้ย จริงๆไอตัวนี้ดีนะแม่งดีทุกตัวเลยมันก็ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปั้นไอตัวนี้อยู่ดีนะฮะใน ไอ ดี ผมอะ damage ล้นๆแล้วเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเหลือเจ็ดใบเจ็ดใบเท่านั้นเอาจริงๆนะไอ scroll Transcendent ไอเนี้ยแม่งแพงมากทุกคนรู้สึกว่าสี่ใบอะเกือบ สี่พัน บาทอะใบนึงมันเกือบพันอะถึงแม้ว่าในแพ็คจะมีแบบคริสตัลคริสตัลเลเวลบัญชีแถมมาด้วยก็ตามเนี่ยแต่ใบนึงแม่งแพงนะเว้ย โอ้โหรอยแผลเออเรียบร้อย ทุกคนครับลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้แม่งฝากรอยแผลให้กูทุกคลิปเลยโอ้โหฝากบ่อยๆจะเป็นแผลเป็นนะจ๊ะโอ้ยท้อท้อใจขอย้ายเมืองหน่อยแล้วกันนะทุกคนไม่ไหวแล้วเอ้ยใครจะอยู่ก็อยู่นะคัดรันเนี่ยเดี๋ยวเราไป map ใหม่ดีกว่าทุกคน patch ใหม่เมืองใหม่ขอดวงใหม่ๆได้ไหมโอ้เครือไม่พักเลยอะให้ตายเถอะโอ้ยนวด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 ทุกคน ละละละเละตุ้มเป๊ะนะฮะตอนนี้ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่อย่างน้อยๆนะขอนกแก้วตระกูลนกแก้วก็ได้ตระกูลอาร์คก็ได้ตระกูลคีเมล่าก็ได้ตระกูลสลัดก็ได้ตระกูลแวนเฮลซิงเอามาอัพแวนเฮลซิงแสงก็ได้คือถ้าไม่ได้มาตัวใช้งานน่ะก็ขอให้มันมาสปีชีส์ตัวใช้งานน่ะมาเปิดกลางหมู่บ้านนี่แหละไปครับ เฮ้ยระเบิดลูกเดียวโอ้ มึงหุบกลับเข้าไปเป็น scroll Transcendent เลยนะไอ้เวน เคยไหมทุกคนเคยสุ่ม scroll Transcendent ออกมาแล้วแล้วอยากให้มอนที่เราสุ่มได้เนี่ยหุบกลับไปเป็น scroll แล้วขอเปิดใหม่อีกรอบอะเนี่ยความรู้สึกตอนนี้เลยตอนนี้เลยเนี่ยไอ้เย้ย ไอ้สวทุกธาตุไอ้ตัวนี้แม่งเอ้ยเมืองใหม่หนักกว่าเมืองเก่าอีก ดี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 เอาดีๆเอาดีๆความกระหายที่เดือดละอุอืม ก็น่าจะได้ใช้มั้งแวมลมผม skill เต็มแล้วดิแวมไฟก็เริ่มมีซ้ำบ้างแล้วอ่ะจริงๆแวมไฟดีนะถ้าใครแบบทำทีมแบบแวมไฟแวมลมโพล่าลมอะไรอย่างนี้อยู่อ่ะเป็น combo ที่แบบทุก ไอ ดี ควรจะมีติดเอาไว้เอาไว้ burst damage นะฮะแต่ซ้ำไงเพื่อนมันซ้ำไงครับเพื่อน เสียงผู้หญิง ไอตอนหาก็ไม่มาไอตัวเนี้ยของไทยอ่ะแปลผิดด้วยนะทุกคนมันเอาเล่นคู่กับอัศวินไม่ได้มันต้องเล่นคู่กับตัวสายขวานนักรบไม่รู้ว่าแก้คำอธิบายหรือยังมันต้องเอาไว้ก่อนมันถึงจะเห็นนะเนี่ย skill เนี่ยอ๋อนี่ไงเขาแก้ patch แล้วนะตอนนี้แปลถูกแล้วกะจะเอามาเล่นคู่กับคีเมล่าแสงแม่งเฮ้ยแปลผิดโดนเกมเซ็ตหย่อรัวๆเลยกูช่วงนี้ไปไปต่อสามใบทุกคนช่างแม่งละจะได้อะไรก็ได้แล้วแต่พี่เลย com2us เตรียมเวทีให้พร้อมโอ้ ทุกคนครับ ทุกคนครับ มีสวยกว่านี้ไหมทุกคนมีใครสวยกว่านี้ไหมไอ้เจ้ยแต่ละตัวมาทั้งบอมมาทั้ง joke มาทั้งเคียวน้ำไอ้อย่างหนักบอกเลยทุกคนเหลือสองใบแล้วอะทำไมแม่งซวยขนาดนี้วะเนี่ยผมยังนึกว่าอย่างน้อยๆก็น่าจะมีตัวใช้งานออกมาบ้างตั้งเก้าโอกาสเพื่อนฮัลโหลโหดเกินเกม ตัวดีๆหน่อยดีๆหน่อยดีๆหน่อยไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว ข้าจะทำร้ายสิ้นซากโอเคตัวนี้ดีอยู่ได้อยู่ครับผมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มีคิเมล่าน้ำสักตัวใน ไอ ดี เลยก็ตามแต่ว่าอย่างน้อยๆน้องมาเป็นอะไรได้จริงๆไอตัวนี้ก็ไม่ได้แย่ด้วยนะ skill ของมันเนี่ยใช้ได้นะแหมแล้วประเด็นคือคิเมล่าไฟแม่งมาแบบสี่ตัวห้าตัวแล้วน้ำมึงไม่คิดจะสลับสีน้ำเงินมาบ้างเลยหรือไงมาอยู่สีเดียวเลยลมผมก็ยังไม่มีมึงมาแต่ไฟเนี่ยโอ้โหไม่พักเลย อืมแวนน้ำไอตัวนี้เอาไป up skill แวนแสงได้ฮะ อืม ก็ถือว่าสองใบสุดท้ายก็ได้ใช้งานแน่ๆนะฮะ อย่างน้อยๆเราจะได้ประหยัดเดวิมอนได้ จริงๆไอตัวนี้เก่งด้วยนะทุกคน แต่ว่าไม่ได้นะฮะ ลำดับความสำคัญแสงมืดต้องมาก่อน โอเค แล้วก็ scroll ที่เหลือเดี๋ยวผมเก็บเอาไว้เปิดหลังจากที่ collab เข้าแล้วกันเนอะ อ่า ผมแถมให้ครั้งหนึ่งได้ไหม มันยังคันอยู่เลยทุกคน เอาจริงๆนะมันยังคันอยู่เลยอะมาแถมให้สิบครั้งแล้วกัน ฟ้าม่วงหน่อย แม่งเอ้ยมาหนึ่งส้มด้วย อ่า อย่างน้อยๆก็ได้คิง จัดไปอีกสิบแม่งเอ้ยไหนบอกแถมให้อีกสิบนี่แถมให้ยี่สิบแล้วนะทุกคน โอ้โหแล้วมาอย่างนั้นหนึ่งส้มเกมจะงกไปไหนเนี่ยฮัลโหลแถมให้อีกสิบไปโอ้โหหมดแล้วมั้งมนุมแถมขนาดนี้เอาอะไรไปกำไรเลยเนี่ยทำโค้งทำคลิปเนี่ยโอเคอย่างน้อยๆได้สีม่วงนะฮะขอตั้งชื่อคลิปว่าได้ดีเพราะหัวร้อนหน่อยหัวร้อนเปิด scroll ส้มจนแบบแสงมืดห้าดาวแตกออกมาสักตัวได้ไหมรอรอขอจบคลิปรอรอโอ้พายุโหมกระหน่ำ โอ้ยผัวเขียว <laughs> สิวลมไอ้เปรตได้เหมือนไม่ได้อีกแล้วกูรอรอขอจบคลิปรอรอ <laughs> ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรพอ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 พักก่อนอดใจไว้ ohbigz ใจเย็นๆเฮ้ย โอเคก็ราวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการมาเปิด scroll ก่อนที่ blessing มันจะหมดนะฮะก็หวังว่าคนที่เข้ามาดู stream ไม่ใช่ stream stream อีกแล้วคลิปนี้เนี่ยจะได้รับความสนุกแล้วก็มีความสุขกับคลิปผมแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครคิดจะเติมเกมนะครับสามารถเติมเกมได้ถูกกว่าเติมเองสามารถ search ชื่อ Powerpay ไปได้เลยนะฮะอย่างแพ็คราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทก็จะเหลือ สองพัน ไปปลายอะไรอย่างงี้นะฮะ save เงินไปได้เยอะสามารถไปเติมกับ Powerpay กันได้ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วถ้าไปเติมกับ Powerpay เนี่ยอย่าลืมเลือกชื่อสตรีมเมอร์ที่ตัวเองชอบด้วยแล้วกันนะครับถ้านึกไม่ออกฝาก ohbigz ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยละกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมา stream เรื่อยๆละกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายพี่